สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะครับผมพบกับครูบาสนะในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติเนี่ย มันมีทั้งหมดสิบข้อใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกตั้งแต่ข้อที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ ตึ๊บ ตึ๊บ โอ้ย ใครยังไม่ได้อาบน้ำเนี่ยมาข้อที่หนึ่งนะครับผมเขาบอกว่า ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดนะครับ อ่ะการดูแลรักษาร่างกายเราควรทำยังไงอย่างแรกที่เราต้องรู้เลยก็คือหนึ่งเนี่ย เราต้องชำระ นะครับชำระล้างร่างกายเนี่ยวันละสองครั้งนะครับเช้าแล้วก็ก่อนนอนถูกไหมนะครับตอนเช้าเราจะอาบน้ำตอนไหนก็คือหนึ่งก่อนมาโรงเรียนหรือว่าตอนตื่นนอน ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมต่างๆเราก็ต้องอาบน้ำนะครับให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกสดชื่นนะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำกิจกรรมในแต่ละวันส่วนตอนเย็นหรือตอนก่อนนอนนะครับเราก็ควรอาบน้ำนะครับเพื่อที่จะ ชำระล้างร่างกายในส่วนที่เราเนี่ยไปทำกิจกรรมมาอาจจะมี เชื้อโรคนะครับฝุ่นละออง หรือว่าคราบเหงื่อของเราที่เราไปเล่นหรือไปทำอะไรกันมานะครับ อาบน้ำเพื่อเพิ่มความสะอาดให้กับตัวเอง นะแล้วก็สระผมเป็นประจำนะครับสระผมเป็นประจำเนี่ยหมายถึงว่าเอ่อสองวันสระหนึ่งครั้งนะครับหรือว่า สามวันสระหนึ่งครั้งนะครับแต่ถ้าเราจะสระทุกวันนะครับจะสระทุกวันเนี่ย ครูไม่แนะนำนะครับเพราะว่าการสระผมทุกวันเนี่ยจะทำให้หนังศีรษะเนี่ย เกิดอาการแห้งนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำมันไปเลี้ยง เส้นผมนะครับจะทำให้ผมเนี่ยแห้งนะครับแล้วก็ขาดหลุดร่วงได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็สองวันสระทีก็ได้ยิ่งเป็นผู้หญิงนะครับผู้หญิงผมยาวนะครับเวลาสระผมเนี่ย แห้งยากใช่ไหม นะก็สองวันสระทีก็ก็ได้นะครับ อ่ะต่อมา ตัดเล็บมือเล็บเท้าไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะครับตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สะอาดนะครับผม เพื่อไม่ให้ เชื้อโรคเนี่ยเข้าไปในเล็บมือของเรานะครับเวลาเราเกานะครับหรือว่าไปหยิบจับสิ่งของอะไรเนี่ยเชื้อโรคมักจะเข้าตามมือถูกต้องไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเล็บมือเล็บเท้าของเราเนี่ยก็ต้องสั้นอยู่เสมอ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีในการ ตัดผมสั้นเอ้ยตัดผมสั้นว่าตัดเล็บสั้นนะครับก็คือ เอ่อ เราจะได้ทำกิจกรรมได้อย่างสะดวกนะครับ นะถ้าเล็บยาวเนี่ยเวลาหยิบจับอะไรมันก็รู้สึกแบบ เหมือนติดเล็บใช่ไหม ส่วนเล็บเท้านะครับผมถ้าเล็บเท้ายาวเกินไปเวลาเราใส่รองเท้าผ้าใบจะเกิดอาการเล็บเนี่ยทิ่มเข้าไปในเนื้อของเรานะครับจะทำให้เกิดเล็บขบอันนี้ปวด ปวดหนักเลยนะครับ อ่ะต่อมาเป็นการดูแลรักษาความสะอาดของใช้ทำได้อย่างไรบ้างนะครับก็คือถ้าเป็นเสื้อผ้าของเราเนี่ยเราก็ใส่ทุกวันแล้วก็ ซักถูกไหมเราไม่สามารถใส่เสื้อซ้ำกันได้นะครับยกเว้น ยกเว้นเสื้อคลุม เห็นไหมเสื้อคลุมนะครับ เสื้อคลุมเนี่ยสามารถใส่ได้สองวันหรือสามวันค่อยซักก็ได้นะครับส่วนเสื้อข้างในหรือเสื้อที่เราใส่กันเสื้อแขนสั้นเนี่ยนะครับเราควรซักทุกวันนะครับเพื่อไม่ให้นะครับเสื้อผ้าของเราเนี่ย มีเชื้อโรคนะครับแล้วก็เหม็นนะ เราก็ควรใส่ครั้งเดียวแล้วก็ซักนะครับผม ต่อมานะครับของเล่นนะครับของเล่นเนี่ยเอ่อเราไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดทุกวันหรือบ่อยอะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับแต่เราควรที่จะจัดเก็บของเล่นเนี่ยให้อยู่ในบริเวณที่ เอ่อพ่อแม่เราจัดไว้ให้ว่าเอ้ยที่ตรงนี้มันคือที่เก็บของเล่นอย่างเช่นกล่องใส่ของเล่นนะครับลิ้นชักเก๊ะอะไรก็ตามหรือตู้เอาไว้ใส่ของเล่นเราก็จัดเก็บให้เป็นระเบียบเวลาเราเล่นเสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับทำความสะอาดของใช้ที่ใช้เป็นประจำอย่างเช่นครูเนี่ยใช้อันนี้เป็นประจำนะครับครูใช้แก้วน้ำใช่ไหมอ่ะแก้วน้ำของครูเนี่ยเป็นแก้วน้ำส่วนตัวนะครับเวลาครูใช้เสร็จปุ๊บกลับไปห้องปุ๊บครูก็ล้างนะครับล้างทำความสะอาด อ่าเป็นประจำเลยนะครับ อ่ะคำถามนะครับทำไมนักเรียนต้องรักษาความสะอาดร่างกายและของใช้ให้สะอาดอยู่เสมอ นะครับ ถ้าร่างกายสกปรกนะครับผมจะมีเอ่อผื่นนะครับมีตุ่มขึ้นนะครับทำให้เกิดอาการคันนะครับใครที่แบบคันบ่อยๆอ่ะแสดงว่าไม่ได้อาบน้ำหรือ เสื้อผ้าของเราเนี่ยมีเชื้อโรคมีความสกปรกนะครับ มีกลิ่นตัวนะครับ เห็นไหมครูไม่มีหอมไม่เชื่อมาดมนะนะครับเพราะว่า เอ่อการมีกลิ่นตัวนะครับก็คือการที่เราเนี่ยไม่ได้ทำความสะอาดร่างกายนะครับหรือใส่เสื้อผ้าที่ซ้ำไปซ้ำมา เกิดการสะสมของเชื้อโรคเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยนะครับเชื้อโรคเนี่ยอยู่บริเวณรอบๆตัวเราทั้งหมดเลยถ้าเราไม่รู้จักป้องกันเชื้อโรคก็จะเข้าร่างกายของเราได้ง่ายขึ้น เห็นไหมนะครับหากเรานะครับดูแลร่างกายของเราให้สะอาดนะครับทำให้ไม่เกิดโรคต่างๆแล้วนอกจากนี้นะครับการทำความสะอาดของใช้จำเป็นต้องทำเป็นประจำนะครับเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคต่างๆนั่นเอง อ่ะต่อมา ต่อมาเป็นใบงานนะครับใบงานครูยังไม่ได้แจกให้นะครับยังอยู่ที่ครูอยู่เลยเดี๋ยว เอ่ออาทิตย์หน้าค่อยแจกให้นะจ๊ะ อ่ะข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่านี้เป็นใบความรู้นะครับใบความรู้ อ่ะเห็นภาพสองคนนี้ไหมครับ เห็นไหม อ่าสองคนนี้นะครับผม ภาพซ้ายมือเนี่ย เป็นเด็กหญิงนะครับทำความสะอาดร่างกายหรือว่าเด็กหญิงเนี่ยกำลังอาบน้ำชำระล้างร่างกายเพื่อให้เกิดความสะอาดนะครับส่วนภาพขวามือของนักเรียนก็จะเป็นคุณแม่นะครับคุณแม่ล้างจานหรือภาชนะที่เราใช้รับประทานอาหาร ล้างเพื่อกลับนำมาใช้ใหม่นะครับ ล้างเพื่อให้สะอาดและปราศจากเชื้อโรคนั่นเองนะครับ อ่ะ สรุปแล้วข้อที่หนึ่งนะครับก็คือการดูแลรักษาและของใช้ให้สะอาดนะครับสระผมนะครับสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นหมั่นดูแลรักษาของใช้ให้สะอาดอย่างสม่ำเสมอ อ่ะนะครับ ก็คือการที่เราต้องดูแลร่างกายของเราให้สะอาด นะเล็บมือเล็บเท้านะครับผมนะครับผมครูเริ่มยาวอีกแล้วแต่ต้องไปตัดผมแล้วนะครับแล้วก็อะไรอีกอะของใช้ส่วนตัวนะครับ เราทำเพื่อให้นะครับเราเนี่ยจะได้มีสุขภาพกายที่ดีแล้วก็จะไม่มีโรคภัยเข้ามานะครับ อ่ะมีแค่นี้ นะครับผมอ่ะทีนี้เป็นรูปบ้านเห็นไหมห้องนอนนักเรียนดูนะครับห้องนอนของเรานะครับเวลาเราจะนอนเนี่ยห้องนอนของเราก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับห้องนอนถ้าเราไม่ทำความสะอาดมันก็เป็นห้องที่มีแต่เชื้อโรคนะครับ นี่ห้องนอนห้องทำงานนะครับหรือห้องเรียนห้องอะไรต่างๆเลยนะครับมีหลายอย่างเราก็ทำความสะอาดของเราเป็นประจำปกติแหละครับส่วนตัวครูครูก็ทำอาทิตย์ละครั้งนะครับกวาดห้องนิดหน่อยถูห้องนิดหน่อย นะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันครั้งต่อไปสวัสดีครับ